สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้มาเกี่ยวข่าวซอยแม่น้องอันเนยพี่น้องเอ้ยก็ลงคลิปบ่ท่วงบ่ทันก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ ตอนนี้ก็สวยแล้วเนาะสิเพนแล้ว
10 โมงปลายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
แม่ แล้วก็มาเศร้าเมื่อยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาบ่ได้มีกระบดนะที่เพิ่นเกี่ยวดอนนะ เมื่อลูก
น้ำค้างบ่
ตื่นลูก เออนะ เกือบบุดเพิ่นใส่ลงมา
กระบุดอยู่เฮือนหลายผู้อยู่ได้ พ่อใหญ่จอยเมื่อบ่บอกเรา
แจนี่ก็มีได้หนามนี่สองไห่นี่มีเลย เนยจะเห็นน้องนะลูก เนย
นี่เลยได้ ถือ
เอาเสือ
อันนี้ก็ฮู้พี่น้องเอ้ยตื่นแล้วพ่อเท้าเสือหน่อย เอ
อม้
ยตื่นแล้วบ่เฮ
เอามือตัวเอ้
ยบอกบ่ให้อมก็อมเพิ่นผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่าคันอมมือน่ะเพิ่นฮู้ว่าซั่น
ง
เด็กน้อยที่ฮู้
โอ้ ถาอุลานตก
เอ อเอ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 อ
ถาอุลานบ้าถาอุลาน
เสือ หอมแก้มน้องบ่น่ะ หึ
จือนาย
เฒ่านาย
ปลากิน
เฒ่าพาคิน พ่อเพิ่นน่ะใส่ชื่อให้เฒ่านาย แต่ว่าชื่อเพิ่นแท้ๆก็ชื่อพาคิน ชื่อลิ้นก็ชื่อเฒ่าเสือน้อย หนุ่มเสือน้อย
สามสื่อ
แต่แม่นลายชื่อคักโอ้ยคนขี้ร้ายเอ
เอ้
ย
ย
เพิ่นหยอกกันกับเอื้อยเพิ่น
เอ้ยดึงผม
ดึงผมเอื้อยอีกสบายดีป่าลุงงามๆไว้ไว้
ป้า ผมมา
สบายดีป่าลุงไว้ไว้
ป้ามันตามผม
พี่น้องแล้วไปจักไห้แล้วนี่สามไห้แล้วเนาะ สามไห้น้อยแล้วเด้พี่น้อง ยังทางนี้บัดนี้
อ๋อพี่น้องเอ้ย
อยากเลิกแม่ไม่
ตอนนี้ก็แดดแห้งแห้ง
เหนื่อย
กอดข้อปะกี้มันอยากลง เอ้ย ทึกทึก สะบัดสะบอยเลย เถียงนาน้อย
กินอิ่มแล้วก็นอนเด้อนอนเล่นเด้อ
จักแม่บ่ได้ล้างมือเลยเอาลูกกินนมนะ
ล้าง ล้างมาคั่น
มื้อนี้มาเกี่ยวข้าวสมัยน้องอนเนยพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิแล้วหรือบ่แล้วเนาะสนีบุกผู้เดียวผู้ เกี่ยวข้าวนำกันเด้อพี่น้องสุขุสุคนสมองสบอน บ่มาเกี่ยวข้าวก็ส่งกำลังใจมาก็ได้พี่น้องเอ้ย <coughs> สบายดีอีกรอบเด้อพี่น้อง ก็สิบ่อยากมีลมปานใดเนาะ แม่ว้าวก็ลมมาพอดีเลย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยเสียว่าแน่นอนตัว เกี่ยวข้าวนำกันเด้อพี่น้อง แดดแดดพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามีลมอยู่จักหน้อยเนาะ เกี่ยวข้าวนำกันเด้อพี่น้องพ่อใหญ่จ่อยกับผู้ พ่อใหญ่จ่อยกับบุกพ่อใหญ่จ่อยพี่น้องเอ้ยผู้ ซอยกันเนาะ พ่อใหญ่จ่อยกับบุกเบิดมื้อเลยพี่น้องเอ้ย บอกขึ้นบอกเชื่อบอกขึ้นเลยนะ
เอาแดงไม่เขามีใหญ่เพราะ
ใหญ่มันอยากนักเนาะ
ของอันนี้ก็เป็นโรคอากาศนะ
ป้าแม่แก้มบุ๋มเกี่ยวไว้อะลิ
ไว้จ้าพี่น้อง
เกี่ยวข้าวมื้อนี้เพิ่นมาห่วมแฮงห่วมใจพี่น้อง ซอยกันเกี่ยวเนาะ เก็บข้าวตามฤดูพี่น้องเอ้ยเก็บเกี่ยวตามฤดู อันนี้ก็สิเป็นในบริเวณนั้น แถวอันในสวนเนาะพี่น้องเนาะข้างเถียงนาเนาะ
ผมมาเกี่ยวซอยก็ส่งกำลังใจมาหลายๆเด้อพี่น้อง
ส่งกำลังใจมาเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศบ้านเฮาก็สิแดดเนาะพี่น้องลมก็บ่ค่อยมีพี่น้องเอ้ย แดดแห้งพี่น้อง ได้คนไวมาเกี่ยวซอยมื้อนี้คือสิแล้วไวอยู่ดอก
โอ้ยว่านั่นเด้อน้องนาดทั้งนั้นก็ย่างทั้งนี้ก็ย่าง เขาสิไว้
ข้าวหน้าจะยังบ่สุกบ่
ย่าง
คือสิแล้วหน้าทงใหญ่พุ่นแหละเนาะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
โอ้พอดี บ่แล้วก็เกือบแล้วพุ่นแหละเนาะ
จบแล้ว
เกือบพุ่นแหละ <laughs> ข้าวหน้าเฮาทงนั้นสิก่อยแล้วพี่น้องเอ้ยสุกแห้ง ตัดปุดๆเลยเป็นได้เที่ยงหน้าเฮ็ดแล้วแล้วบ่
ยังแต่ยังบ่ได้มุง
อืม
ยังบ่ได้มุงกับแอบยังบ่แล้ว
อืม
ขายผ่านได้ก็ซื้อแนวมุงมามุงน้ำ
อืม ไวอะลิ เกี่ยวข้าวนี่สิไวกว่าดำนาเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าดำนาเขาสิดำทีละต้นละต้นเนาะเกี่ยวข้าวเขาสิเกี่ยวภาพสองภาพสามกอสี่กอไปเลย ได้มีปัญหา แน่ได้ก็ได้ อยู่ไกลเทียงพี่น้องเอ้ย เขาก็จะได้ลงเกี่ยวข้าวแล้วบ้านนี้เนาะ เขากับพอเกี่ยวดอกพี่น้องเพราะว่า เขาตั้งเนาะเขาบ่ได้นอนเนาะ <laughs> เกี่ยวปวดปวดไป สิบ่ไหวตัวแดดพี่น้องแดดอะไรรอ แดดแบบบ่มีลมเลย เกี่ยวเขามันบัดคายเนาะพี่น้องเนาะคายเขา คันอีหยาอีหยางแหละ ท้องผ้าแบบบ่มีเมฆเลยพี่น้องเอ้ยบ่มีโงนพ้นโงนไปสั่งเลยแจ้งจางป่างพี่น้องโอ้ย ทั้งผ้าบ่มีโงนนั่นอีหยังบังเลยเนาะ จางป่างเลย สี ผ้าแบบนี้เนาะไปใส่กับแม่น้ำใหญ่นะงามแต่แท้ได้วิว อันนี้เป็นวิวธรรมชาติบ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาสิเป็นแบบนี้เนาะ แต่ละเขตก็สิบ่คือกันเนาะพี่น้องแต่ละ บางบ่อนบางที่เนาะก็สิบ่คือ วิวก็สิต่างกันเนาะ อันเนยถ้าเสือน้อยอยู่ตารางเทียง พ่อใหญ่จ่อยโอ้พ่อใหญ่จ่อยคือมาซ่าถ้ามาทางนี้เลย เขาป้าอยู่ผู้เดียวบดอนนี่มาเนี่ย ป้าเนี่ยอยากแข่งนานแม่แก้มบุ้มท่าอะไร
อยากแข่งแม่น่ะดอเดียวบ่ว่าจะ
ท่าพ่อใหญ่จ่อยแล้วป้านี่ว่าอยากแข่งอะสัน ฮะ
เฮ้ยบ่ได้สิโซ่ได้คน
สิแข่งกันอะไรพี่น้องวะเนี่ย
อยากจับเขากับคนคือกันนั่นแหละครับ
น่าสิแข่งกันลีได้หวาน นี่มาทางนี้ นี่แหละเขาจังว่าชาวนาตัวจริงพี่น้องเอ้ย เอาเลยเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี
พี่น้อง เราก็มีพอเห็นมา